พรยามเช้า
ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน หนึ่งยอห์นบทที่ห้า ข้อหนึ่งถึงห้า หัวข้อไม่เป็นภาระ
คนที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ก็เกิดจากพระเจ้า และคนที่รักพระองค์ผู้ทรงให้กำเนิดก็รักคนที่เกิดจากพระองค์ด้วย โดยข้อนี้เราจึงรู้ว่าเรารักคนทั้งหลายที่เป็นลูกของพระเจ้า คือเมื่อเรารักพระเจ้าและประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ เพราะว่าความรักต่อพระเจ้าเป็นอย่างนี้ คือเมื่อเราประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ และพระบัญญัติของพระองค์นั้นไม่เป็นภาระหนักเกินไป เพราะทุกคนที่เกิดจากพระเจ้าก็มีชัยเหนือโลก และความเชื่อของเรานี้แหละเป็นชัยชนะที่มีชัยเหนือโลก ใครล่ะที่มีชัยเหนือโลก ไม่ใช่ใครอื่น คือคนที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้านั่นเอง
สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการพรยามเช้าที่เราจะร่วมเฝ้าดูด้วยกันในทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ พี่น้องคะในเช้าวันนี้เรายังอยู่ในพระธรรมหนึ่งยอห์นซึ่งอยู่ในบทที่ห้า ข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบห้า ในหัวข้อในเช้าวันนี้นะคะก็คือไม่เป็นภาระ เวลาที่เราพูดคำว่าภาระแน่นอนหลายคนอาจจะนึกถึงภาพของการแบกรับปัญหา การแบกรับหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ เช่น พ่อแม่มีภาระในการเลี้ยงดูลูก ครูมีภาระในการอบรมสั่งสอน ซึ่งภาระบางอย่างก็ไม่ได้เกิดจากความสมัครใจ และแน่นอนว่าหากไม่ได้เกิดจากความสมัครใจ ก็จะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของเราไม่น้อย แต่ก็ยังมีภาระบางอย่างที่เราสมัครใจที่จะแบกไว้ และเราก็พร้อมที่จะแบกในชีวิตของเรา คำถามสำหรับเช้าวันนี้นะคะ ผ่านพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่ห้า ข้อหนึ่งถึงข้อที่ห้านะคะ ที่อยากจะถามพี่น้องก็คือ พระบัญญัติของพระเจ้าในชีวิตของเรานั้น เป็นภาระสำหรับชีวิตของเราในรูปแบบไหน ข้อสองนะคะ ก็คือคำถามเรายินดีที่จะแบกหรือไม่ อย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าภาระเนี่ยบางอย่างเราก็พร้อมที่จะแบกด้วยความยินดี แต่ภาระบางอย่างก็ไม่ได้เกิดจากความสมัครใจของเรา การเชื่อฟังพระเจ้านั้นเป็นภาระที่เราจะยินดีแบกหรือไม่ หากเรามองว่าการเชื่อฟังพระเจ้าหรือว่าการปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระเจ้านั้นเป็นภาระที่หนักที่เราต้องแบกแน่นอนว่าเราคงไม่มีความสุขในการที่จะดำเนินชีวิตในการติดตามพระเจ้าอย่างแน่นอน จึงอยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะในเช้าวันนี้ว่าหากเรามีความรู้สึกหรือว่ามีความคิดเช่นนี้นะคะว่าการติดตามพระเจ้าการเชื่อฟังพระเจ้านั้นเป็นภาระที่หนักสำหรับเราขอให้เราเปลี่ยนความคิดทัศนคตินะคะความเชื่อและการปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระเจ้านั้นไม่ควรที่จะเป็นภาระในการดำเนินชีวิตของเราเพราะอะไรนะคะในพระธรรมตอนนี้บอกกับเราว่ามีแค่ข้อเดียวก็คือเรารักพระเจ้า พี่น้องคะเมื่อเรารักใครสักคนการทำสิ่งต่างๆให้เขานั้นเป็นภาระหรือเปล่าคะแน่นอนคำตอบก็คือไม่แต่มันกลับกลายเป็นความสุขที่เราได้เตรียมได้ทำแต่มันกลายเป็นความสุขที่ได้ทำให้เขาได้เห็นเวลาที่เขามีความสุขหรือมีรอยยิ้มนั่นเองนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็พลอยที่จะทำให้เรามีความสุขไปด้วยอย่างเช่นพ่อแม่นะคะที่อาจจะแบกภาระในการเลี้ยงดูลูกแต่ก็เป็นภาระที่เราเห็นลูกของเราเติบโตและมีความสุขนั่นเองเช่นเดียวกันเมื่อเราพูดนะคะหรือว่าเราบอกว่าเราเนี่ยรักพระเจ้าในข้อที่สามนะคะก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เรารักพระเจ้านั้นก็แสดงออกมาด้วยการที่เราเชื่อฟังทำตามพระบัญญัติของพระองค์และบัญญัตินั้นไม่ได้เป็นภาระหนักสำหรับเรา เมื่อเรารักพระเจ้าเราพูดว่าเรารักพระองค์ ความรักนั้นควรแสดงออกมาเป็นการกระทำคือการที่เราเชื่อฟังและทำตามพระบัญญัติของพระองค์และสิ่งที่สำคัญก็คือว่า พระบัญญัติหรือการเชื่อฟังนั้นไม่ควรเป็นภาระหนักที่เราจะไม่เต็มใจที่จะกระทำตาม เช่นอะไรบ้างนะคะในชีวิตประจำวันของเราหรือตลอดพระธรรมหนึ่งยอห์นที่ได้กล่าวถึงบัญญัติอย่างหนึ่งที่สม่ำเสมอก็คือพูดถึงเรื่องของการรักซึ่งกันและกันเช่นอะไรบ้างนะคะที่พูดถึงการเชื่อฟังและการกระทำตามบัญญัติของพระเจ้าตลอดหนึ่งยอห์นนะคะเราเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่พระคำของพระเจ้าสอนแล้วก็หนุนใจเราที่จะกระทำตามก็คือการรักซึ่งกันและกันนั่นเองเพราะฉะนั้น เวลาที่เรากล่าวว่าเรารักซึ่งกันและกันนั้นความรักของเราควรแสดงออกมาเป็นการกระทำด้วยในข้อที่สามนะคะได้กล่าวไว้ว่าการที่เรารักพระเจ้านั้นก็แสดงออกมาด้วยการที่เราเชื่อฟังทำตามพระบัญญัติของพระองค์และบัญญัตินั้นไม่ได้เป็นภาระหนักสำหรับเราเลยเมื่อเรารักพระเจ้าเราพูดว่าเรารักพระองค์ความรักนั้นควรแสดงออกมาเป็นการกระทำและการกระทำแบบไหนล่ะก็คือการที่เราเชื่อฟังนะคะเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าทำตามพระบัญญัติของพระองค์และสิ่งที่สำคัญก็คือ การเชื่อฟังและการทำตามพระบัญญัตินั้นไม่ควรเป็นภาระหนักที่เราจะไม่เต็มใจที่จะกระทำตามนะคะ เราสามารถทำตามพระบัญญัติแห่งรักได้โดยไม่ได้ฝืนใจตนเอง เชื่อฟังพระองค์ด้วยความยินดี โดยที่เราไม่ฝืนใจเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ในเช้าวันนี้กลับมาทบทวนถึงความคิด กลับมาทบทวนถึงชีวิตของเราใหม่ว่า หากเรามีความคิดว่า ความรักที่เรามีให้กับพระเจ้านั้นเป็นการฝืนใจ หรือว่าการเชื่อฟังพระบัญญัติบางอย่างเป็นการฝืนใจ ขอพระเจ้าทรงช่วยเรานะคะ แน่นอนว่าด้วยกำลังของเรานั้นคงยาก และหลายครั้งเราไม่สามารถที่จะสม่ำเสมอในเรื่องนี้ได้นะคะ แต่เราสามารถขอกำลังจากพระเจ้า รักพระเจ้า และไม่มีการฝืนใจในการติดตามพระเจ้าหรือดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้านั่นเอง เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าพระบิดาที่รักขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ที่ได้ให้เราทั้งหลายกลับมาทบทวนถึงความคิดของเราใจของเราหรือความรักที่เรามีต่อพระเจ้าว่าวันนี้เรารักพระเจ้าของเราและเราแสดงการกระทำเช่นใดและสิ่งที่พระคำของพระองค์ได้หนุนใจเราในเช้าวันนี้ เมื่อเราพูดว่าเรารักพระเจ้า ขอให้เราแสดงการกระทำออกมา ด้วยการเชื่อฟังพระองค์ และทำตามพระบัญญัติของพระองค์ และสิ่งที่สำคัญนั้น การที่เราเชื่อฟังและทำตามพระบัญญัติของพระองค์นั้น จะไม่เป็นการที่เราฝืนใจ หรือจะไม่เป็นสิ่งที่เราไม่ยินดีที่จะกระทำ แต่ให้ใจของเรานั้นยินดี และเราและเราจะไม่มองว่าภาระต่างๆเหล่านี้เป็นภาระหนักที่เราไม่อยากจะแบก ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราตลอดทั้งเช้าวันนี้ พระองค์เจ้าค่ะให้ใจของเรานั้นอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ตลอดวันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ